ติ้งปิ่นอีหลีบ่เนี่ย
ง่าย ง่ายๆแย่ๆกันจับแจ้งหน้าแจ้งตาอืม
พี่ชายคือผู้ให้กำลังใจ อ่ะแล้วยังไงอีก
อันนั้นไปชูกล้อง
โอ้โหทาลิปสติกหรือยัง
ยังเลยเดี๋ยวทา
อ่า ให้ยากรอบดูซิ
ทาเล็บหรือยัง
อย่าอย่าเพิ่งทาฉันจะทาเองเดี๋ยวเดี๋ยว
มานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอทาไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเธอจะไปโรงเรียนแล้ว
เออยากรอบบอกว่า ถ้าไปโรงเรียนอ่ะ ห้ามทาโอเคไหม
โอเค
อ่าเดี๋ยวอยู่บ้านทาได้
อันนี้ทายัง
ยังเดี๋ยวจะทา
อ่า เดี๋ยวเขาทาเองอย่าอย่าอย่าเพิ่งวุ่นวาย
เดี๋ยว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 ทาเร็วเนี้ย
เออ
อย่ามาแย่ง
เอาน้อยๆไปเนี่ย
อืม
น้อยๆไป อันน้อยๆเอาเอาแปรงง่ายไปพร้อม
มันไม่ได้
อ่าติดฮอดเปลือกตา glitter แต่จ้า
ใช่
ตัวอย่างจ้าเงยหน้าขึ้นมาสิ
อ่าโอ้โอเค
บุรพาเหรอจ้าแต่งตัวเป็นบุรพาจ้า
เอาไม่ยังเนี่ย
โห
โอ้ไล่ดังพร้อมเลยโอ้บ่ธรรมดา
เละเป็นธรรมดา แต่งหน้าเละ
ทำไมสีสีแก้มมันไม่เท่ากันอ่ะ
เดี๋ยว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 รู้สึกว่า แบบว่าแบบอื้อหือแต่งหน้า
หันหันหน้ามาทางนี้หน่อยสิทำไม
เละ
ทำไมสีแก้มทางนี้
แต่ทำไมรู้
ทางนี้เข้มมากเลย
รู้สึกว่ามันมันมันแบบ มันรู้สึกว่ามันแบบมันเริ่มเละแล้วนะ
เออ
น้าเก๋หันหน้ามาดูสิ
สวยจังเลย
นี่เขาทำลิปสติกหมดเลย
มีทุกอย่างด้วย
เออ เอาบอกแม่สิใครซื้อให้
ทาปากยัง ทาปากยัง
จังเลยค่ะ
อ่าฮะ
อ่ะทาปากทาปากโอ้ลืมลิปสติก
ทาปากทาปาก
นี่
ลิปสติก
อ่ะ
เปิดได้ไหม
เอาเปิดยังไงเปิดยังไง
อันนี้เอานี่ไง
โอเค
ดูกระจกไหม
โอ้โห
เอาไปดูกระจกในนี้ดีกว่า
ไม่เอาอันนั้นแหละ
ใหญ่กว่าเยอะเลย
โอ้โห ย่าดูนะย่า
ทำไมมันทำไมสีมันไม่ออกเลย
โอ้โห ออกอยู่
ไม่ออกเลย
โอ้โห
นี่สีไม่ออกเลยเนี่ยนะ
โอ้โห
แม่สีไม่ออกเลย
โอ้สวยจังเลยอ่ะ โอ้สวยมาก
ทำไมสีไม่ออก
งานนี้อืมมันไม่ใช่ของจริงตัวนี้
ของจริงงานออกอยู่
มันไม่ออกเลย
ออกออก
ไม่ออกมานี่ดู มันออกขึ้นหน่อยเถอะ
ไป
เอาเธอลองสีแดงบ้างสีนี้สีชมพู
ไหนให้เปาลองบ้างสิสีนั้นสวยไหม
ไม่
ไหนลองให้นาเก๋ดูหน่อย
ไม่ก็ไปแต่งกับยายแดงตลอด
ไม่ออก
อันไหนหันหน้ามาที
ไม่ออกทุกรุ่นเลยอะ
เออ
เออ
ออก
จะทำเป็นหรือเปล่า
ไม่ออก
โอเค ไม่ออกก็ไม่ต้องทาทั้งนั้นนะ
ทาเสร็จแล้วโคตร.